มือนี้ดูให้ดีนะคะเส้นสมองตกเนินจันทร์ นะช่วงต้นไม่ใช่มือศิลปะนะคะ อันนี้เป็นมือวางแผนถ้าศิลปะต้องลงมาอีกหน่อย มือนี้เป็นมือที่จอมวางแผน นะคะแล้วมีเส้นโคนเส้นใจเป็นคนมีความคิดริเริ่ม ทำงานคนนี้ทำการค้านะคะ เป็นคนที่หาเงินใช้มาตั้งแต่สาวๆเลยทำทุกอย่างที่ขวางหน้า เป็นคนที่งานยุ่งตลอดเวลาจอมวางแผนนะคะ แล้วก็เป็นงาน connection นะคะเป็นคนละเอียดละออ connection เป็นคนหัวการค้า นะคะ เป็นคนหัวการค้าหาเงินเก่งทำงานหัวไม่วางหางไม่เว้นแต่เสร็จแล้วอะไรรู้ไหมคะเรื่องรวยดิฉันไม่เถียง แต่คุณเอาสุขภาพมาแลก เส้นหลักคือเส้นชีวิต เส้นสมองเส้นใจ เบลอหมดเลย นะคะเบลอก็หมายว่าข้างในเนี่ย ไม่ถือว่าดีแล้วเห็นไหมฮะมันจะขึ้นขุย เห็นไหมเงินเยอะมาก วิกตอรี่แย่งกันขึ้นเลยเบลอ ก็หมายถึงสุขภาพข้างในไม่ถือว่าดีแล้ว นะคะต้องระวังสุขภาพมาก และก็บั้นปลายชีวิตเห็นไหมฮะบั้นปลายตรงนี้ก็เข้าไปประมาณ ถ้ามารอบสองก็ประมาณ60กว่าจะ70เนี่ย จะเป็นคนอมโลก50กว่าก็เริ่มแล้วล่ะค่ะนะคะ ฉะนั้นทำงาน ได้นะคะแต่ขอให้มีเวลาพักผ่อนเพราะว่าเงินเอาไปไม่ได้นะคะเงินเอาไปไม่ได้จริง นะคะแต่ว่าให้ทำงานพอสมควรนะคะอย่าเอาสุขภาพมาแลกเดี๋ยวต้องเอาเงินไปให้หมอหมด นะคะขยันรวยเงินไม่ขาดแต่ต้องแลกด้วยสุขภาพค่ะ นะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะละเอียดเห็นไหมฮะขอโทษนะเดี๋ยวมาดูมือซ้ายอีกนิดหนึ่งนะคะ เห็นไหมฮะ เป็นคนละเอียดละออมากพอสมควรต้องปล่อยวาง ฉะนั้น ให้เดินตามหลักพระพุทธเจ้าเลยค่ะทาน มีจิตเมตตานะ กับสัตว์กับอะไรพวกนี้ด้วยศีลพยายามอยู่ในศีลให้มากข้อที่สุด ปล่อยวาง สำคัญที่สุดทานศีลปล่อยวางค่ะ